คนค้นคน
ทุกวันอังคารต้นเดือนนะคะก็จะเป็นวันที่พี่บังออนเดินทางไปเยี่ยมพี่กมลที่เรือนจำจังหวัดราชบุรีค่ะการเดินทางไปนั้นก็จะรอน้องสาวของพี่กมลนะคะมารับแล้วก็เดินทางไปด้วยกันวันนี้ก็เลยตื่นเช้าเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าระยะทางจากบ้านที่จังหวัดชัยนาทไปที่จังหวัดราชบุรีก็ร่วมๆสามชั่วโมงค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่พี่บังออนทำมาเกือบทุกเดือนนะคะนานติดต่อกันสี่ปีแล้วค่ะ พี่บังออนไปอย่างนี้ทุกเดือนใช่ไหมคะ
ทุกเดือนนะจ๊ะถ้าพี่ไม่ไปเปรมก็ไป
ค่ะแต่ที่เขาให้เยี่ยมนี่คือทุก
ทุกสัปดาห์แหละแต่วันเป็นวันอังคาร
อืม อ๋อทุกวันอังคาร
อังคารกับวันพฤหัส
ค่ะแต่ว่า
แต่ว่า
เราก็ไปได้เดือนละครั้ง
เราไปได้เดือนละครั้งเพราะว่าเราไม่มี
อืม
เงินไป
ไปครั้งนึงได้ได้เยี่ยมนานไหมคะ
สิบห้านาที
สิบห้านาทีเนี่ยอย่างวันเนี้ย จะไปคุยอะไรบ้าง
เรื่องความคิดถึงแล้วเราคิดถึงกันตลอดเราเรารักกัน
อืม
คิดถึงนะ
อืม
เราก็รอกันทุกวัน รอวันที่เขาจะกลับ
แต่ตอนนี้เนี่ยไปเยี่ยมแบบมีความหวังแล้วเนาะเหมือนรอวันกลับไหม
เขาก็คงมีความหวังแล้วล่ะคงดูข่าวมั่งมั้งก็อยากให้เขาออกมาไวๆคนโน้นเขาก็ถามใครเขาเจอเขาก็ถามว่าจะออกเมื่อไหร่ก็เราก็ไม่รู้เราก็บอกว่ารอกระทรวงยุติธรรมนั่นแหละ ว่าเขาจะให้เราออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้อ่ะ เขาทำเรื่อง เราไม่ได้ทำเอง
ความหวังก็คืออยากให้พี่มาทำงานเหมือนเดิมเราก็ได้ทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเวรกรรมอะไรทำไมถึงต้องมาเป็นอย่างนี้ชาติที่แล้วเราไปทำอะไรกับใครไว้หรือเปล่า ถึงได้มาแบบโอ้โหเอาซะแรงเหลือเกินแต่มาถึงทุกวันนี้ก็นึกว่าสวรรค์มีตาแล้วค่ะ ขอให้ได้กลับมาสักทีเถอะนานเหลือเกินแล้ว
ฮัลโหลแกเป็นไงบ้างอะ หาหมวกใส่มังเต้หน้าดำแล้วยิ้มกับคนข้างๆตำตรงนั้นบ้างปะล่ะ คุยกับเขาบ้างเปล่า ก็บอกว่าคิดถึงนะบอกเออฉันก็คิดถึงแกเขาก็ว่าอย่างนี้เป็นอะไรหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่าก็บอกไม่เป็นไรหรอก แล้วเป็นเราก็บอกว่าไม่เป็น กลัวเขาจะห่วง
ก็ถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นไม่สบายเจ็บป่วยบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าไม่สบายก็ซื้อยาหาหมออะไรเองนะอะไรเงี้ยอยู่คนเดียวเพราะว่าถ้าเราอยู่ด้วยเราก็จะดูแลกันซึ่งกันและกันตอนนี้อยู่คนเดียวเกิดเจ็บป่วยกับค่ำกลางคืนเงี้ยมัน ต้องถามทุกตลอดแหละครับมาทุกครั้งผมจะต้องถามทุกครั้ง เป็นห่วงเขา
จะได้กลับบ้านแล้วไงใจเย็นๆ
เออทำใจดีๆเดี๋ยวได้ออกแล้วอ่ะ
ยิ้มมั่งอย่าไปเครียดคิดถึงเด้อ แต่คือว่าอยากให้ออกมา เดี๋ยวเราก็หาหาใหม่ได้เรื่องเงินทองแต่ที่ติดคุกไปเนี่ย เราก็คิดว่าเออ ลบล้างความที่ว่า เป็นกรรมที่เราทำมาหรือเปล่า ก็ให้ลบมันไป
วันแรกๆหรือช่วงแรกที่ออกไปเลยจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
ก็ต้องทำบุญทำทนทำทานก่อนให้พ่อให้ลูกเลี้ยง ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำบุญทำอะไรให้เขาเลยอยู่ข้างในมันมันทำอะไรไม่ได้
แล้วหลังจากนั้นกับชีวิตเราอะ
ก็ต้องหาทางทำงานทำอะไร ยังคิดไม่ออกเหมือนกันครับ มันจะเริ่มต้นยังไง สิ่งที่สูญเสียไปมันแทนกลับมาไม่ได้แล้ว
คดีเรื่องกลับมาสู่ความสนใจของสังคมเนาะ
อ่าฮะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายปลายทาง มันจะ มันจะเป็นยังไง
ใช่ใช่เนี่ย
มันจะเป็นอย่างที่เราหวังไว้หรือเปล่าถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราหวัง
คือ ก็ สุดแท้แต่บุญแต่กรรมแล้วกัน นะที่ผมนี่ผมคิดนะคือเราช่วยมา เต็มที่แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ บุญกรรมที่น้ากมลเขาได้ทำมา ถึงว่ามันจะเป็น ถามว่าเป็นเวรกรรมของเราไหมมันเป็นเวรกรรมของเราที่ ให้เขามาติดคุกเนี่ยใช่ไหมมันก็เรามีมันเราก็มีส่วน ร่วมชะตากรรมกับเขาใช่ไหมเราก็ส่วนหนึ่งที่เราเป็นต้นเหตุแหละ เพราะนี่มันเป็นคดีของเราที่เราเราเราก่อ แต่เขาต้องมารับเนี่ย
ถ้ามันจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดนี่โทษเวรกรรมเลยเหรอ
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับเพราะว่า เพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้วเงี้ยอย่างอย่าง อย่างเราอยากให้ว่าคดีเนี้ย รื้อมาใหม่และให้เขากลับกลายเป็นเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ มันไม่เป็นอย่างที่เราคิด ก็สุดแท้แต่เลย เพราะ เราทำได้เท่านี้เราอยู่ในนี้เราก็คงทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้แล้ว ทางไหนที่ช่วยได้เราก็จะช่วย ทางไหนที่ช่วยไม่ได้เราก็คือสุดความสามารถของเราแล้วเราผมถึงได้ว่าลองให้สื่อเข้ามาเข้ามาเข้ามาเพื่อจะให้สื่อเนี่ย ช่วย ช่วยอีกแรงหนึ่ง เพื่อที่ว่า มันจะได้เป็นแรงกระตุ้นหรือผลักดันอะไรสิ่งต่างๆเนี่ยที่มันดีๆอ่ะ ใช่ไหมผมก็อยากเออให้สื่อเข้ามา ให้มันแบบว่าให้คดีเนี้ย
ให้เรื่องมันไม่เงียบ
อ่าฮะ
ท่านผู้ชมครับความจริงอาจจะเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาตัดสินของศาลสูงสุดไม่ได้ ความจริงอาจจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมชีวิตที่คนคนหนึ่งกับครอบครัวของเขาต้องแบกรับตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ได้แต่ว่าสำหรับผู้ที่แบกหม้อก้นดำหรือว่าผู้ที่ไม่ได้ทำความผิดแต่ถูกกล่าวหาว่าทำความผิดนั้น ผมคิดว่าไม่มีอะไรที่เขาต้องการมากกว่าสิ่งที่จะมาชำระล้างมลทิน และในกรณีของกมลแพเขียวนี้นะครับ ความจริงก็ได้ทำหน้าที่นั้นให้เขาอยากหมดจดนะครับ แน่นอนครับกมลอาจจะต้องติดคุกจนกว่าจะ สิ้นสุดตามที่ศาลพิพากษาตัดสินแต่ชีวิตของคนเราเริ่มต้นใหม่ได้ครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะการเริ่มต้นใหม่ในฐานะของผู้บริสุทธิ์นั้นนะครับผมคิดว่าน่าจะได้รับความเห็นอกเห็นใจหรือว่าน่าจะได้รับความเข้าใจจากสังคมนะครับเป็นอย่างยิ่ง
สิงห์สร้างค่าย ค่ายสร้างคนโครงการที่ ยี่สิบสอง สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ก่อนจากกันคืนวันนี้ก็อย่าลืมนะครับสำหรับน้องๆที่รอคอยสิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนนะครับ ครั้งนี้แปดค่ายค่ายละ ห้าหมื่น บาทตั้งแต่กรกฎาคมถึงพฤศจิกายนนี้นะครับให้น้องๆได้ออกค่ายกันรีบส่งคลิปส่งโครงการกันเข้ามานะครับ แล้วมาลุ้นกันครับว่าใครจะได้ออกค่ายกับสิงห์สร้างค่ายค่ายสร้างคนในปีนี้ครับ พบกับรายการคนค้นคนได้ใหม่นะครับทุกวันอังคารเวลา สองทุ่มสามสิบห้า นาทีโดยประมาณทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับสำหรับคืนวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
แค่อยากจะบอกว่าโลกใบนี้ คนสู้อยู่ตรงนี้ ฉันจะไปค้นมา คนคุณค่า คนคนคน คนคนคน คนคนคน